เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TJZ ด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับกิจกรรม Duel สุดยอดนักอัญเชิญนะครับ ซึ่งวันนี้ภาพเครื่องจักรนิรันดร์นะครับ บทแห่ง 7 อัจฉริยะนี่ก็เปิดแล้วนะครับผมในส่วนของเมืองอินาซึมะนั่นเอง ก็จะเปิดทั้งหมด 2 กระดานนะครับ โดยคลิปนี้ผมจะไปไวนิดหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้ก็ตี 3ละ <laughs> ยังไม่ได้นอนเลย โอเคเดี๋ยวรีบอัดแล้วเดี๋ยวรีบไปนอนครับผม ก่อนอื่นเนี่ยให้เราวาร์ปมาที่เมืองอินาซึมะนะครับ โดยตัวกิจกรรมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับโอเค วาร์ปมา หลังจากที่เราวาร์ปมาแล้วไปครับวิ่งไปเลย วิ่งไปที่กิจกรรมครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ภาพเครื่องจักรนิรันดร์กระดานที่1นะครับ เมื่อเรามาถึงเนี่ยให้เราสลับแผ่นนี้ก่อนนะครับผมสลับแบบนี้ แล้วก็มาหมุน แบบนี้ครับผม ทีนี้ให้เราไปเฟืองที่1เราใส่เฟืองขนาดกลาง2กลาง3ใหญ่4ใหญ่ เพียงเท่านี้เราก็เสร็จแล้วครับ ในส่วนของกระดานแผ่นที่1อันนี้ผมใช้เวลาไปทั้งหมด16วิเพื่อนๆใช้เวลาไปทั้งหมดกี่วิก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม <laughs> มาร่วมสนุกกันนะครับเปิดเผยไปเลยอ๋อสวยมากโอเคเดี๋ยวเราจะมาต่อกันแผ่นที่2นะครับให้เพื่อนๆหมุนแผ่นกระดานที่1นะครับ1ครั้งแผ่นกระดานที่2 1ครั้ง แผ่นซีกนี้อีก2ครั้ง หลังจากนั้นเราจะข้ามเฟืองที่1นะครับให้มาเริ่มที่เฟืองที่2ให้ใส่อันใหญ่3กลาง4กลาง5ใหญ่ เพียงเท่านี้เราก็เสร็จแล้วครับ อันนี้ผมใช้เวลาไปทั้งหมด19วิเพื่อนๆใช้ไปกี่วิก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมมาร่วมสนุกกันนะ เปิดเผยไปเลย สวยมากๆโอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกระดานอินาซึมะนะครับที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับผม2กระดานนี้เราก็ไปรับของรางวัลได้เลยครับผมเหมือนเดิมนะครับกระดานละ30 2กระดานก็60นะครับโอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็มาร่วมพูดคุยเป็นชาวผักจิ้มนมได้นะครับผมผ่าน live stream แทบทุกวันเลยชาวผักจิ้มนมพวกเรายินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย จุ๊บๆ